ทีนี้จากในพื้นที่อันดามันนะครับมาดูในพื้นที่บ้านเรากันบ้างนะครับโดยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ร่วมกับ 3 ฝ่ายร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการที่สำคัญนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนเหตุความมั่นคงคดีอาชญากรรมทั่วไปครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมด้วยพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีและสงขลาและส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการที่สำคัญในพื้นที่เขตภาค 9 เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลทั้งคดีความคืบหน้าคดีอาชญากรรมทั่วไปยาเสพติดรวมทั้งคดีด้านความมั่นคงหลังจากที่ได้ทำการสืบสวนสอบสวนจนสามารถนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาครับ
สำหรับพื้นที่จังหวัดยะลานะคะคดีที่1เนี่ยเป็นเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายมูฮัมมะแลฮาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุเกิดบริเวณสวนทุเรียนหมู่ 5 ตำบลท่าสาบอำเภอเมืองยะลาเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 แล้วก็เวลาประมาณ 4 นาฬิกาค่ะซึ่งคดีนี้นะคะหลังได้รับเหตุนะคะชุดสืบสวนก็ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบวัตถุพยานเป็นกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุมีเต็นท์ที่พักอยู่ใกล้กับบริเวณดังกล่าวจึงได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้ติดตามตัวมาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายส่วนคดีที่2ค่ะเป็นเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายฟาอิสดอเลาะและนายอัสมีกาหลงเสียชีวิตโดยเหตุเกิดที่บริเวณหน้าศูนย์ซ่อมบำรุง AIS ถนนสายตือเบาะ ปารามีแต่ตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ค่ะคดีนี้นะคะถือเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจและก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเยาวชนซึ่งคดีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะส่วนคดีที่ 3 ค่ะเป็นเหตุระเบิดแฟลตตำรวจสภ.บันนังสตาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เวลา 10:13 น.เป็นเหตุให้นางสาวรอกีเยาะสารณะประชาชนที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาเสียชีวิต 1 รายข้าราชการตำรวจและประชาชนได้รับบาดเจ็บรวม 55 รายค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ดำเนินการสืบสวนและบูรณาการทั้งกำลังตำรวจทหารและฝ่ายปกครองติดตามควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยและรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถออกหมายจับดำเนินคดีได้จำนวน2รายนอกจากนี้ครับตำรวจภูธรภาค 9 ยังได้แถลงความคืบหน้าคดีที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน1คดีซึ่งเป็นผลจากการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเป็นเหตุให้คนร้ายในกลุ่มผู้ก่อการร้ายเสียชีวิต1รายและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ1นายขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกจำนวนหลายรายนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุว่า ที่ผ่านมามีเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นหลายเหตุในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 9 แต่สิ่งที่สำคัญคือกระบวนการสืบสวนสอบสวน โดยเจ้าหน้าที่จะยึดพยานหลักฐาน นิติวิทยาศาสตร์ จนสามารถแยกแยะชัดเจนได้ว่าอะไรคือคดีเกี่ยวความมั่นคง และคดีทั่วไปครับ